อ่อมฮวก
โอ้อ่อมฮวกว่าซั่นพี่น้องนี่ต้มน้ำอ่อมฮวกกบนะครับ
อันนี้เครื่อง
ต้มน้ำเรียบร้อยอันนี้เครื่อง
เครื่องมีพริก
อ่าพริกตะไคร้นะครับพี่น้อง
ตะไคร้ หอมหอมหัวแดง
หอมหัวแดงพร้อม
ใส่ไปก่อน
ใส่ลงไป เบย ตามด้วย
ปลาร้า
น้ำปลาร้าของเราปลาร้า สูตร โซเดียม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ควบคุมน้ำหนักอยู่ก็เลยบ่อยากกินอันนั้นนี่แหละครับพี่น้องน้ำที่เราใส่เอ่อเครื่องที่เราใส่เมื่อกี้นี้เลยแม่แดนมาเบิ่ง อันนี้คือฮวกกบนะครับที่เราสิ เอาใส่ลงไปนะครับพี่น้องใส่เขาเอิ้นใส่ขี้บ่แม่
ปรุงเครื่องแล้ว ใส่ขี้เรียบร้อย
ใส่ขี้เรียบร้อยพี่น้องโอ้ยเอาใส่บัดนี้จัดไป
ปรุงเครื่องแล้วเดือดแล้วเราก็ใส่เลย
อันนี้เราปรุงเครื่องเรียบร้อย เอาใส่ลงไปนี่อย่าเพิ่งคนเนาะ เพราะว่าถ้าคนเรามันมันอาจสิเฮ็ดให้คาวได้พี่น้องนี่แหละพี่น้องได้ที่เรียบร้อยก็สิเป็นประมาณนี้บัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายเราก็สิใส่
ใส่ลูกโดด
ผักแม่นบ่แม่โอ
ลูกโดดแล้วก็ผัก
เอาลูกโดดแล้วก็ผักนี่ลูกโดดก็คือบักพริกนั่นแหละพี่น้อง
นี่ผักอีตู่
ใส่บักพริกลงไปผักอีตู นะครับแล้วก็
ผักนางเลิศ
อ่าผักอีเลิศ แล้วก็
ผักคะ ผักคาด
ผักคราด เท่านี้แหละพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ปรุงอิหยังเพราะว่าเราปรุงเรียบร้อยตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะ
แซ่บแล้ว
นะครับแซ่บแล้วส่ำนี้ไปไปกินนำกันครับบัดนี้ มาครับพี่น้องบาดที่นี่เสร็จเรียบร้อยครับอ่อมฮวกกบของเฮานะครับใส่อย่างที่บอกนั่นแหละพี่น้องผักอีเลิศหอมนะครับต่างๆผักอีตูนะครับลูกโดด แซ่บๆนำกันซดน้ำก่อน จักหน่อย อืม ร้อนๆอยู่นะครับพี่น้องกินข้าวจักปั้นสองปั้นก่อนครับ มา อืม จัดลูกโดดไปด้วยเลย แซ่บ อืม ปัดโธ่ สุดยอดครับ ลูกโดดเผ็ดคัก <coughs> เบิ่งพี่น้อง อร่อยมาก ฮวกกบ ช่วงนี้ กลับมาบ้าน เราต้องกินของแบบบ้านๆจักหน่อย อืม ลูกโดดอีก สุดๆเลย เดี๋ยวขออีกคำหนึ่ง นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้แดด แต่ว่าลมแรงแรง อื้อ เห็นอยู่เนาะครับเนาะ ลมแรง อืม แซ่บคัก <coughs> ขนาดปรุงนิดนิดหน่อยหน่อย เดี๋ยวมีโอกาสสิไปถ่ายตอนเพิ่นซ่อนให้เบิ่งครับ แม่ว่าอยู่ ว่ามันบ่รู้ว่ามันสิเหลือบ่ว่าซั้น ใส่ผักคาดลงไปแฮ่งเดาลิ้นดีคัก อร่อยมาก สุดๆเลย แสงสิเข้าบ่ทางนี้ อืม ผมกำลังนั่นน่ะพี่น้อง ก็เริ่มยาวแล้วล่ะนะครับ แต่ว่ามันหั้งบ่ทันได้ อ่า เส้นหนาเที่ยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็เลยแบบว่าใส่ไว้ อั่น ใส่หมวกไว้นำแหน่ แต่บ่ได้ใส่ตลอดดอกครับ ก็คือใส่แต่ตอนถ่ายคลิปนี่ล่ะ กับเวลาออกไปตลาด กัดลูกโดดอีกก่อนนะ อืม เผ็ดให้ แต่ว่ามันต้องจั่งซี้เด้อพี่น้อง ของคาวคาว เราต้องดับคาวด้วยรสชาติที่มันแบบจัดจัด แซ่บ เมนูข้าวเบิดติ๊บ สะออน โอ้ย ลมเย็นดีแท้ พู้นน่ะ ผักคาด หอมผัก <coughs> ผักอีเลิศกลิ่นขึ้นมาก่อนหมู่เลย ผักคุณเลิศ กินกับ อั่น ลาบกับก้อยก็แซ่บ ใส่อ่อมก็แซ่บ แต่มันมีแต่คนอยาก ผักอีเลิศนี่ <coughs> อืม ออนซอนลม ได้ตาลมาแล้วตา มาแต่ไสบุ <coughs> อืม แซ่บ เกือบแม่นบ่เหลียวเบิ่งกล้องพี่น้องเอ้ย ความจำเต็ม เพราะว่าลืมลบวิดีโอออกถ่ายไว้เป็นสิบยี่สิบ <laughs> โอเค อิ่มพอดีนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้พอไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ